วันที่เข้าเกาหลีตมไม่ปั๊มวันเข้าจะมีปัญหาวันกลับไหมคะมาดาม เอ๊ณ ปัจจุบันนี้นะคะตมเนี่ยไม่มีปั๊มเข้า อืมน่าจะปี สอง ปีมาแล้วนะคะ เขาจะใช้วิธีการคือติดสติกเกอร์แทนนะคะ ก็คือแบบนี้เลย จะเป็นการติดสติกเกอร์วันที่เราเข้านะคะ และวันที่เราออกจะต้องไม่เกินตามที่เขาติดมานะคะ เอาเป็นว่าถ้าไป เค อี ที เอ หรือตัววีซ่า ซี สาม จะต้องไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าเกินมันจะกลายเป็นผู้ผิดกฎหมาย ถ้าไม่เกินนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกเก็บบันทึกที่ประวัติลายนิ้วมือของเรานะคะ แล้วก็ การถ่ายรูปอัตลักษณ์ของเราต่างๆ หรือถ้าเกิดว่าไม่ถูกติดสติกเกอร์มาอีกนะคะ มาดามเชื่อว่าไม่มีปัญหาค่ะ สามารถซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินกลับออกนอกประเทศได้เป็นปกติเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครนะคะที่มีปัญหาเนี่ยคือสายการบินเนี่ย แค่เอาพาสปอร์ตไปคีย์เนี่ยมันคือจะเด้งเลยนะ ณ ปัจจุบันนะมาดามเห็นว่าสายการบินค่อนข้างที่จะรู้เลยว่าถ้าเกิดติดแบ็คลิสต์เนี่ยเขาจะมีโค้ดที่ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศหรือว่าเดินทางเข้ามาที่เกาหลีได้นะ ดังนั้นคิดว่าไม่มีปัญหาค่ะ สามารถซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับได้เลย ถ้าไม่ได้ over visa นะคะ ส่วนใครอยากมาเกาหลีก็ยังต้องลง เค อี ที เอ นะ ถ้าลงผ่านถึงจะบินได้ ลงไม่ผ่านมาไม่ได้ ใครอยากลง เค อี ที เอ มาดามรับรอง เค อี ที เอ แถมฟรีแผนทริปท่องเที่ยว ใครสนใจทักลิงก์จิ้มไปที่แอดเขียวหรือแอดฟ้าได้เลยค่ะ